วันนี้ก็ทีมขายฟีดครับวันนี้เราของมิตซูเจียงครับ ก็ผู้จัดการสุริยาพามา ออกตลาดอำเภออะไรครับสุริยา
โนนศาสตร์ครับ
โนนสะอาดเนาะวันนี้ก็ขับรถมาเองครับ
ครับผม
บริการถึงที่ครับ
ดูแลถึงใจครับ
ดูแลถึงใจเลยครับ ท่านไหนที่ ต้องการซื้อรถฟีดนะในราคาดีๆเดี๋ยว เบอร์ใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวเบอร์สุริยาผู้จัดการสุริยาจะจัดการให้ วันนี้ก็ เราก็มาหาก่อนนะครับ
พวกผู้ประกอบการนะครับ
ผู้จัดการสุริยา
ครับผม
สอบถามนิดนึง รถฟีดนี่มันดียังไงครับเอาข้อเด่นดีๆเลย
ฟีดนี้ก็มันข้อดีสำหรับผู้ประกอบการนะครับ
เกี่ยว ผู้ประกอบการเนาะ
ผู้ประกอบการก็หมายความว่า ผู้ที่มีในเรื่องของการจดทะเบียนพาณิชย์จดทะเบียนการค้านะครับ สิทธิพิเศษของเขาก็ จะได้รับมากกว่าการซื้อรถแบบปกติ
ทั่วไปเนาะ
ใช่ครับอย่างเช่นว่าการเข้าเช็คระยะอย่างเงี้ยนะครับ
ได้พิเศษเพิ่มอีก
เราก็จะมีแบบฟรีให้เลย5 ปีนะครับ
อ๋อเช็คระยะฟรี5 ปี100,000
100,000 กิโล
กิโล
ค่าใช้จ่ายมูลค่า 25,000 บาทเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องจ่ายเลยครับ
อ๋อ ในช่วงวารันตีรับประกันอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง
ของรถฟรีเนาะ รวมถึงก็ อย่างเช่นพวกรถที่เป็นรถต่อตู้อุปกรณ์ทุกอย่างอย่างนี้นะครับพวกใส่ตู้ทึบ
นะ
ใส่ตู้แห้งใส่ตู้
ถ้าเป็นลูกค้าเก่ามิตซู มีพิเศษให้เลยเนาะ
โอ้ มีพิเศษให้อีกครับ
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าแต่ถ้าเป็นลูกค้าไม่ใช่มิตซูแต่ว่า
มีรถที่เป็นยี่ห้ออื่น
มีรถ ยี่ห้ออื่นอยู่ในครอบครอง3 คันขึ้นไป
ครับ สาม คันขึ้นไปโอ้นี่ก็
อันนี้ก็ได้เลยนะ
ได้เหมือนกันครับได้สิทธิพิเศษ
จัดให้เต็มๆครับก็
ครับ
แคมเปญส่วนลดพิเศษก็ได้เพิ่มมาเกือบ2 เท่าจากปกติอ่ะพูดง่ายๆครับตรงๆไปเลยไป นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ของแถมก็อะไรมากมายนะครับ
โอ้จัดเต็มครับ
เดี๋ยววันนี้ ก็เดินทางมาหาลูกค้าครับพอดีนัดลูกค้าไว้ด้วยเมื่อแล้ว
ไม่
<laughs> โอเคครับผม
อุดรนะครับ
ไม่เดินครับผมมาหา
พอดี ขออนุญาตแนะนำตัวครับเฮียครับของผมก็จะดูแลในเรื่องของตัว ลูกค้าที่เป็นเรื่องของรถตู้เย็นพวกรถดำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกดำมีแบบนี้ให้ก็ มักจะอยู่